อุ้ยมาเห็นแล้วบัดนี้ กาบลาง ที่ตกลงกับเพื่อนไว้ว่าสิเอาส่งไปให้เพื่อน เจอแล้วอุ้ยกอเดียว เต็ม เต็มอีหลีกอเดียวนี่อุ้ยหลายคักหลายแน่ เดี๋ยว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 เอาถุงมาไปลูกไปเอาถุงมาไปเอาถุงมา ว้าดหลาย เก็บไปแล้วก็เอาไปเฮ็ดกุบ กุบที่เฮาใส่หัวนี่นะที่เป็นหมวกที่ภาษาเฮาก็เอิ้นว่าหมวก ภาษาอีกบ้านหนึ่งก็เอิ้นว่ากุบ ใส่แล้วงามๆเด้ เอากาบลางนี่ไปแล้วก็ไปขัดขัดให้มันเกลี้ยงๆไปเช็ดนะเช็ดทำความสะอาด แล้วก็มีโครงไม้มีแบบมีแบบก่อน แล้วก็เอาโครงไม้โครงไม้นี่เฮาก็เหลาไม้ไผ่นี่แหละเหลาไม้ไผ่แล้วก็ เฮ็ดเป็นวงกลม เฮ็ดเป็นวงกลมแล้วก็เอากุบเอาแผ่น แผ่นกาบลางนี่มาตัด ตัดแล้วก็ขัดให้สวยงามแล้วก็มาเรียงกัน เรียงให้สวยงามแล้วเราก็มาเย็บ เย็บแล้วมันก็สิเป็นแบบหัวแหลมๆที่ว่าเป็นหมวกคนยวนหั่นน่ะ สวยงาม ที่สาวยวนใส่หั่นนะ สาวยวนใส่ขายดีดีเด้ไปเฮ็ดขายก็ได้ แต่ว่าเพื่อนข้อยบอกว่า สิเอาไปเฮ็ดขาย เพื่อนข้อยทั้งเฮ็ดขายทั้งเฮ็ดแจก สรุปแล้วเพื่อนข้อยแจก เพื่อนข้อยแจกเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าบ้านโตมีเด้อเอามาให้เฮาเด้อว่าซั่นเก็บอันกาบลางนี่มาให้เฮาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นเอิ้น ใบไผ่เด้ใบไผ่แต่ว่าใบไผ่ที่มันเป็นหน่อไม้น่ะพอมันใหญ่ขึ้นน่ะมันสิเป็นกาบ กาบมันก็สิร่วงออกมา งามงาม งามงามทางในมันนี่เหลื่อมม่องๆพู้นเด้ เฮาใช้ประโยชน์มันได้เพราะว่าเราเอาไปตกแต่งแล้วก็เฮ็ดเป็น เย็บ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 มันก็สิเรียงแถวไปตามแบบ งามบัดนี้ สวยงามพากันเก็บซอยกันเอาเก็บซอยกันลูกลูก ลูกเก็บซอยกันเก็บซอยกัน อืมเอาสักถุงหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้แม่น้อย ถุงหนึ่งพุ่นน่ะหัวอุ้ยเอาจนเต็มกล่องพุ่นละนี่ เดี๋ยวบ่พอเดี๋ยวเอามาเก็บอีกหลาย บ้านยายไหมก็ว่าหลายบ้านยายไหมว่างามงามมาสั่นหลาย หลายอีหลี หลายอีหลี อุ้ยนี่กอเครื่องกอเด้นี่นะ เครื่องกอยังบ่เบิดเลยเนี่ยโอ้โหได้เต็มถุงแล้ว หลายคักหลายแน่ โอ้ยงาม วิธีกรรมวิธีเพิ่นสิพากันเฮ็ดเพื่อนข้อยบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเฮ็ดแต่น้อยๆเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเล่าให้ฟัง ชีวิตเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกบมาตั้งแต่น้อยๆเย็บเป็น เบิดบ้านเบิดบ้านเพิ่นเย็บเป็นเบิดหมายถึงว่าครัวเรือนเพิ่นน่ะนะครัวเรือนเพิ่นน่ะเพิ่นเย็บเป็นเพิ่นเย็บเป็นมาตั้งแต่ปหนึ่งปสอง ตั้งแต่น้อยๆจับเข็มเป็นเพิ่นก็เย็บเป็นโลดว่าซั่น เพิ่นเย็บมาตลอดเพิ่นก็เย็บขาย แม่เพิ่นพาเย็บขาย งามงามแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นของราคาแพงแล้วเดะ กุบบ่ถูกคือเก่าเดะ แต่สมัยแม่เสมอเป็นสาวส่ำน้อยหั้น กุบนี่อันสิบห้าบาท แต่ว่าตอนเนี้ยบ่รู้ราคาแล้ว เพราะว่าเพื่อนข้อยเอาให้ฟรี ข้อยบ่ได้ซื้อ เพื่อนข้อยให้มาพู้นน่ะ โอ้ย เต็มถุง เอาส่ำนี้ซะก่อนเพื่อน เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิมาเก็บให้อีกใหม่ เอาถุงนี่ล่ะ ถุงบักใหญ่เลยนี่ พู้นเต็ม พู้นเสียดายพู้นข้อยก็ไปแกะเอาอีกพู้น แกะเอาอยู่กอมันเลยพู้น เอ้า อันนี้มันบ่ทันได้ อันนี้บ่ทันได้ มันหล่น ต้องถ่ายมันหล่น ต้องถ่ายมันแตกออกมาเอง ถ่ายมันแตกออกมาเอง อันนี้นี่ขั้นตอน ขั้นตอนเสร็จแล้ว อันนี้เพื่อนข้อยเอามาฝาก นี่เพื่อนเอามาฝากขั้นตอนของอันเสร็จแล้ว นี่ด้านใน นี่ด้านใน จ้ะจ้ะด้านใน สวยงาม ขั้นตอนที่สองก็เหลาไม้ เหลาไม้มัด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 ใส่ นั่นเด้สวยงามอีหลีเด้ฝีมือปาณีตละเอียด handmade ก็ว่าได้ handmade เลยก็ว่าได้ นี่ก็เอาพลาสติกคลุมกันฝน กันฝนนะ สวยไหมสวยไหม สวยไหม สวยไหม ใส่แล้วสวยไหม สุดยอด